สำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเดินข้ามสะพานไปฝั่งโน้นนะครับว่า ฝั่งโน้นมีอะไรนะครับเพราะว่ายังไม่เคยเดินผ่านสักทีหนึ่งแล้วก็ มีความตั้งใจว่าจะ ไปฝั่งโน้นครับ ตอนนี้กำลังเดินพาเดินขึ้นไปบนสะพานนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ มีทางขึ้นไปนะครับก็มีคนมาออกกำลังกายกันเยอะแยะเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังพาเดินนะครับเนี่ยครับบรรยากาศทั่วไปครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทะเลนะครับ ก็เคยพามาเดินเที่ยวแล้วครับ เนี่ยขึ้นมาสูงระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ใกล้จะถึงกลางสะพานแล้ว เนี่ยครับบรรยากาศ อันนี้ถ่ายย้อนกลับไปนะครับที่ว่าเราขึ้นมาถึงระดับไหนแล้ว เนี่ยครับอันนี้เป็น ตัวเมืองของบาเรนนะครับเนี่ยครับ พอตรงนี้ก็จะเป็นที่ลาดชันลงไปนะครับก็ห้ามเข้าในบริเวณนี้ครับก็จะมี รั้วกั้นอยู่ครับ อันนี้พอขึ้นมาถึงคอสะพานนะครับบรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย บริเวณตรงนี้ก็มีที่นั่งครับ นั่งพักผ่อนสามารถเอารถขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยครับ ตรงสะพานเนี่ยครับเนี่ย เป็นที่รับลมชมวิวได้ครับตรงนี้เนี่ยครับแล้วก็มีม้านั่งเนี่ยครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทะเล เนี่ยครับ โอ้บรรยากาศดีมาก ขึ้นมารับลมชมวิวได้เลย นะครับก็จะมีม้านั่งเป็นระยะระยะครับ ถือว่าบรรยากาศดีมากขึ้นมาข้างบนแล้วลมเย็นมากครับ อากาศดี นะไหนมาส่องดูตรงนี้ดิ ข้างล่างก็มีการตกปลาครับ โอ้ เนี่ยครับ พระอาทิตย์กำลังสวยเลย เนี่ยข้างล่างก็จะตกปลากันครับ แต่กล้องซูมไม่ถึงครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ เชิงสะพานนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาใกล้ที่สุดกับสะพานแห่งนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่เคยมาครับ แต่เคยนั่งรถผ่านนะครับ แต่ยังไม่เคยมันเดินเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เพื่อจะข้ามไปฝั่งโน้น เนี่ยมองลงไปข้างล่างก็หวาดเสียวเหมือนกันนะครับ โอ้ถือว่าลมแรงมาก บรรยากาศดีมากครับ เนี่ยครับ แล้วแล้วก็พาขึ้นมาถึง เนี่ยครับใจกลางสะพานแล้วครับ เนี่ยบรรยากาศเย็นสบายครับ เห็น ตัวเมืองบาเรนครับ นะครับคนก็มาวิ่งกัน ว้าว นวดครับพระอาทิตย์สวยงามมากครับ ว้าวบรรยากาศ ตอนนี้ก็มาถึงคอสะพานอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ โน่นครับจากทางโน้นที่ข้ามมานะครับ ตอนนี้มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้ว อ่าข้างหน้าที่เห็นนะครับ ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของเมืองมานาม่านะครับ นะครับ นะครับบรรยากาศสวยงามมากในตัวเมือง พอมาถึงอีกฝั่งทางนี้นะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นทะเลครับเนี่ย ไปทางไหนก็มีแต่ทะเลครับของประเทศบาร์เรน อันนี้เป็นบรรยากาศของอีก ฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ท่าเรือครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหกโมงเย็นของบาเรนนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็กำลังออกบวชนะครับ เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนรอมฎอนนะครับ เป็นเดือนถือศีลอดของชาวอาหรับนะครับ ฮัลโหล เจอเหมียวข้างทาง นี่เหมียวเขาอยู่กันหลายตัวเลย อ๋อ มีเขามาวางอาหารไว้ให้นี่เอง มีเหมียวก็เลยมายืนกันแถวเนี้ย ว้าว พากันมองหน้าใหญ่เลย คนนี้เขาไม่กลัว เขาเดินมาหาเลย ว้าว ไม่มีอะไรให้กินหรอก อ๋อ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พาข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับ ถือว่าวันนี้ภารกิจสำเร็จครับ มาจบที่โบสถ์แห่งนี้ครับ ก็สวยงามดีครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะพาไปเดินไปเที่ยวไปชมที่อื่นๆครับ ของประเทศบาร์เรนครับ
ألا صلوا في بيوتكم، ألا صلوا في بيوتكم. الله أكبر الله.
อันนี้เป็นภาพขากลับนะครับ